ที่กองโดยการด้วยครับน้องหนุ่ยออก
ออก
มาแล้วจ้า
เอาละครับคู่นี้
มาแล้วครับท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่เคารพครับดูที่ว่าไอ้คู่นี้ออกกันมาน้ำเป็นฟองปล่อยฟอนน้ำกระจุยกระจายเข้าหูเข้าตาจับหน้าจับตากันไม่ได้แม้แต่กุ้งหอยปูปลาอยู่ไม่ได้แล้วสนามนี้ต้องไปอยู่สนามอื่นก่อนผมว่าวันนี้สนามนี้เขาแข่งเรือแต่ว่าร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงดูที่ว่าเที่ยวนี้จะพายแรงแซงหนีได้หรือไม่ได้ในเมื่อชาติทองผาภูมิชาติทองผาภูมิเริ่มจะกุยตะกายพายหนีแต่จะหนีรอดปลอดภัยหรือไม่ในเมื่อพรปู่กลมสิ่งร้ายจากเมืองสกลนครร่องน้ำน้ำเงินเปิดในพายไล่ตะคุบมาแล้ว
ไล่ตะคุบแล้วว่าชาติทองผาภูมิจากจังหวัดราชบุรีโอมังกรนครหลังใหญ่ปกติแรงใจสู้ได้หรือไม่เจอใครไม่เจอเจอพรปู่กลมไว้จากสกลนครเลยหัวชื่อกำจัดคนใช้ชื่อไอ้บุญเหลือเที่ยวนี้เริ่มก่อนแล้วหัวพายท้ายเปิดหัวพายท้ายเปิดก่อนคอจะแซงแล้วจ้า
แซงได้หรือไม่ได้ตอนนี้ปู่กลมบอกว่าถ้าดึงยาวสาวกระชากแบบนี้กำจัดบอกว่าสบายใจแล้วนะอุ๋ยเอ้ยอุ๋ยตู้กันที่ลาดบุรีเรือราชบุรีตามมาแต่พอสกลนครในนามพรปู่กลมบอกว่าถ้าอย่างนี้สบายอกสบายใจค่อยๆดึงยาวสาวกระชากแล้วก็วางพายปล่อยให้เรือค่อยๆไหลไหลเข้า
เส้นชัย เมื่อเรือเข้าเส้นชัยกรรมการผู้ทรงเกียรติตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำสีน้ำเงินครับพรปู่กลมเป็นฝ่ายชนะครับพี่น้อง
ท่านผู้ชมครับต่อไปเป็นการแข่งขันเรือในคู่ที่
The winner is พรปู่กลม这个轮的获胜者是พรปู่กลม的。